ลิ้มเจริญรัตน์เชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สำหรับการอภิปราย มาตรา 152 ในครั้งนี้ ผมคงต้องขอเริ่มต้นด้วยการพูดถึงความในใจสักเล็กน้อย ว่าตลอดระยะเวลา 7 เดือนที่ผ่านมาผมไม่เคยเสียใจเลยครับที่ผมไม่ได้เป็นพวกที่ได้บริหาร ถึงแม้ว่าผมจะชนะเลือกตั้ง สามารถที่จะรวบรวมเสียงได้312เสียงก็ไม่ได้น้อยกว่า314เสียงที่ท่านมี ไม่เคยเสียใจด้วย ที่ต้องมาเป็นฝ่ายค้านเพราะผมก็เชื่อว่าการเป็นฝ่ายค้านนั้นก็มีความสำคัญต่อระบบประชาธิปไตยการเป็นฝ่ายค้านก็สามารถทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้ สุขภาพของประชาธิปไตยไม่ได้วัดอยู่ที่ว่ารัฐบาลนั้นมีอำนาจเบ็ดเสร็จแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่าฝ่ายค้านนั้น active แค่ไหนและทำงานให้กับประชาชนมากน้อยได้เพียงไร แล้วก็ไม่เคยเสียใจด้วยครับว่าการอภิปรายในครั้งนี้ อภิปราย152ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตการเมืองผม ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นความลับอะไรทุกคนก็ทราบดีอยู่ว่าชีวิตทางการเมืองคนผมตอนนี้ก็แขวนอยู่บนเส้นด้าย แต่ผมพร้อมที่จะเดินจากไปอย่างผู้ชนะครับไม่ได้มีอะไรติดค้างใจอีกต่อไป ยิ่งได้การเห็นการที่เพื่อนสสที่อยู่ รอบล้อมผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสอง ในการอภิปรายใน 2-3 วันที่ผ่านมาผมก็รู้สึกเบาใจไม่มีอะไรที่จะต้อง ค้างคาอีกต่อไป แล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพรรคของผมไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคไม่ว่าจะเป็นการทำลายพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้ทำให้การเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยของเรานั้นหายลงไปเผลอๆยิ่งยุบพรรคจะยิ่งทำให้พวกเราไปถึงเส้นชัยที่เราต้องการจะทำได้เร็วมากขึ้นด้วยซ้ำไป ถึงผมจะไม่เสียใจ แต่ผมเสียดายครับท่านประธาน ยิ่งได้ฟังการชี้แจงของครม.การฟังชี้แจงของรัฐบาล ในช่วง2วันที่ผ่านมาผมรู้สึกเสียดายโอกาสของประเทศไทย ผมเสียดายเวลาที่ประเทศไทยที่ต้องเสียไป ผมเสียดายถึงศรัทธาของพี่น้องประชาชนผมเสียดายส่วนตัวของผมเองที่ผมเคย เป็นคนที่ให้คะแนนกับพรรคจัดตั้งรัฐบาลตั้งแต่ปี 2543 ตั้งแต่ยังเป็นอดีตพรรคผมจำได้ 2543 ท่านส่งผู้ว่ากทม.ตั้งแต่ ผมจำความได้ไม่เคยโหวตพรรคอื่นนอกจากพรรคท่าน แต่จนมาถึงวันนี้ ความสเปะสปะ ความล่องลอย จนผมฟังแล้วผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้ววาระของรัฐบาลชุดนี้คืออะไร ไอ้ที่หาเสียงไว้ก็ไม่ทำไอ้ที่ทำอยู่ก็ไม่ได้หาเสียง จนทำให้ผมรู้สึกว่า รัฐบาลชุดนี้ไร้วาระ รัฐบาลชุดนี้ไม่มีวาระเป็นของตัวเอง พอไร้วาระก็ไร้วิสัยทัศน์พอไร้วิสัยทัศน์ก็ไร้ผลงาน อันนี้นี่เป็นสิ่งที่ต่อเนื่องกันมาตลอดกับสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นจนผมเสียดายในช่วง7 เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ ตีหนึ่งครึ่ง นะครับ ผมคงจะ เกรงใจพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็อยากจะใช้เวลาพูดเพื่อที่จะให้ไม่วนเวียนซ้ำซากผม